สวัสดีครับ พบกับผม SagoTech กันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราก็จะมารีวิวเป็นสินค้าตัวใหม่กัน ความจริงก็เคยทำตัวนี้นานแล้วแหละ แล้วใน Shopee เก่าก็โดนปิดไป ก็ว่าจะเอามาลงขายใหม่ทำใหม่กันนะครับ ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวสันแม็กกาซีน คราวนี้เรามาเป็น blank gun ของ Zoraki 906 เดิมๆเนี่ย Zoraki 906 เนี่ย body ของตัวมันเนี่ยมันจะสั้น ตัวเวลาเราจับคนที่มือใหญ่ๆเนี่ย มันจะไม่กระชับมือ มันจะเกิน นิ้วก้อยมันจะเกินออกมา ทีนี้เนี่ย ผมก็เลยทำตัวนี้ขึ้นมา เพื่อเวลาเรา grip ปืน grip ตัว blank gun เนี่ยนะ นิ้วก้อยเลยมีที่พักนิ้ว เดี๋ยวผมเปิดรูปตัวอย่างให้ดูดีกว่าว่าเอาไปใส่แล้วเนี่ยมันจะเป็นยังไง ก็จะเป็นประมาณนี้นะ ก็จะใส่ลงไปตรงบริเวณสันแม็ก นี่ก็รูปรีวิวเก่าๆที่ผมเคยทำไว้ และตัวนี้เนี่ยมันสามารถที่จะเอาไปประกอบ ถ้าเกิดคุณมีแมกกาซีนสำรองเนี่ย คุณสามารถเอาไปประกอบกลายเป็นแมกกาซีนคู่ได้สำหรับตัว Zoraki 906 ในรูปเนี่ย แล้วก็ก่อนหน้านี้เนี่ยไอสินค้าตัวนี้ผมก็ขายใน Shopee นานแล้วแหละ ในร้านเก่าก่อนที่ร้านเก่าจะโดนปิดไป ตอนนี้ผมลงร้านใหม่ละ เดี๋ยวลิงก์ก็จะใส่ไว้ที่ด้านล่างของวิดีโอใน description คุณก็เข้าไปติดตามได้ ผมก็จะทยอยลงพวกของแต่งลงไป ถ้าเกิดว่างก็จะพยายามทยอยลง นี่ก็เป็นรีวิวเก่าๆ รีวิวเก่าๆของร้านเก่าที่ว่าแต่ว่าโดนปิดไปละ ก็ซื้อเยอะกว่ารีวิวแน่นอน แต่บางคนก็ 5 ดาวถูกใจ นี่ก็เป็นตัวอย่างของสันแมกกาซีน อันนี้ก็ ตัวอย่างรีวิวจากลูกค้าครับว่าใช้งานได้แข็งแรงดี โอเค ยังไงเดี๋ยวผมลงไว้ใน Shopee แล้วก็เดี๋ยวเอาลิงก์ไว้ใน description ช่วยกดไลค์กดแชร์หรือว่ากดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ